คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเซตผมทรง two block หรือว่าทรงเกาหลีครับ โดยเน้นเพิ่มความวอลลุ่มให้กับเส้นผมสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของผมเส้นเล็ก แล้วก็เซตแล้วไม่ค่อยจะอยู่ทรงอย่างแรกนะครับที่เราจะต้องพิจารณาเพื่อเพิ่มวอลลุ่มให้กับเส้นผมของเราเนี่ย ก็คือ จะเป็นแชมพูนะครับที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นมาโล 3D ตัวนี้จะเป็นแชมพูผสมกับ ครีมนวด เวลาสระแล้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มวอลลุ่มให้กับเส้นผมของเรา ทีนี้มาเริ่มกันเลยครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือ ในส่วนของไดร์เป่าผม แล้วก็หวีซี่ถี่ หวียกโคนแล้วก็ตัว volume powder นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น ตัวสเปรย์สำหรับล็อกผมตัวนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่สำหรับกิจกรรมที่ออกกลางแจ้งอันเนี้ยผมก็จะใช้ อย่างแรกนะครับหลังจากที่เราสระผมแล้วเนี่ยให้เรา เริ่มเป่าผมให้แห้ง หลังจากที่เส้นผมของเราเนี่ยแห้งในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ให้เราใช้ตัว หวี ซี่ถี่ตัวนี้นะครับในการแบ่งผมของเราหลังจากที่เรา แบ่งตัวแสกของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ ให้เราใช้ ตัวหวียกโคนตัวนี้นะครับ ในการ แนบไว้อย่างนี้นะครับลงมาระดับข้างหัวแล้วก็ดันขึ้นอย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับให้เราใช้ไดร์เป่าผมเนี่ย ค่อยๆเป่า สังเกตนะครับผมมันก็จะพองฟูขึ้น หลังจากนั้นเราก็ทำตัว แสกอีกข้างหนึ่งนะครับ วิธีเดิมก็คือ เราจะค่อยๆ หวีไปอย่างนี้แล้วก็ดันกลับมาอย่างนี้ เทคนิคนะครับเราจะไม่ ส่ายไดร์อย่างนี้นะครับเราจะค่อยๆเน้นไปทีละ ส่วนค้างไว้ โอเคครับหลังจากที่เราไดร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เราใช้ตัว Volume Powder ตัวนี้นะครับในการช่วยยกโคนผมอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าลำพังแค่ขั้นตอนการไดร์อย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่า ระหว่างวันเนี่ยมันก็จะ ค่อยๆฟีบลงเพราะฉะนั้นเราต้องการให้มันยกโคนอยู่ทรงตลอดวัน ผมก็จะใช้เป็นตัว Volume Powder ตัวนี้นะครับในการ ยกโคนช่วย ผมก็จะใช้ตัวหวี ยกโคนอย่างเงี้ยครับ ทำเหมือนขั้นตอนตอนไดร์เลยก็คือหวีแล้วก็ลูดเข้ามาอย่างนี้แล้วผมก็จะใช้ตัว Volume Powder ตัวนี้นะครับ ในการค่อยๆโรยไปที่ตรงบริเวณ ตรงนี้ เพื่อเพิ่มความพองให้กับ เส้นผมนะครับ โอเค เหมือนกันครับเราก็อีกฝั่งหนึ่งด้วย ข้อแนะนำกับของผมนะครับตัวเนี้ยมันจะมีรูค่อนข้างเยอะผมเลยเอาสกอตเทปใสเนี่ยปิดไว้ใช้แค่ประมาณ5รูเพราะเวลาเราใช้เทเนี่ยผมไม่อยากให้มันเส้นผมเราเนี่ยเกาะกันเป็นก้อนจนเกินไป ทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เราอาจจะใช้มือในการช่วย จัดแต่งเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบเซอร์ๆก็ ใช้นิ้วเนี่ยครับ โอเค ส่วนสเปรย์เนี่ยนะครับสำหรับใครที่ ต้องการล็อกผมอีกชั้นหนึ่งหรือว่า ป้องกันเวลาเราออกนอกกลางแจ้งโดนลมอะไรพวกนี้ครับก็สามารถ ฉีดเก็บรายละเอียดตรงช่วงโคนผมเราอีกทีหนึ่งได้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย